สวัสดีครับอ้าวชุดที่สองฮะมาเบิงของเกมเศร้าเนาะบ้าน บ้านหินลับเฮาเนี่ยเนาะมาดูเครื่องเสียงเป็นตู้ระบบของตู้ของน็อตเป็นเทอร์โบแม่นบ่
เทอร์โบครับ
เป็นเทอร์โบอ่าเครื่องเสียงก็ถือว่าตามที่ฟังตอนแห่ก็ถือว่าใช้ได้เนาะเพิ่นก็ระบบ ระบบก็ไม่ธรรมดานะครับ เครื่องเสียงเพิ่นก็ถือว่าเป็นเป็นน้องใหม่บ่เป็นน้องใหม่เป็นน้องใหม่
งานแรกที่แฮ
เออเป็นเที่ยแรกเพิ่นว่าถือว่า
งานแรกที่แฮครับ
ตอนแห่ก็ถือว่าน้ำเสียงไม่ธรรมดา
นี่สะอาดแท้แห้ง
เอ่อน้ำเสียงไม่ธรรมดาเนาะเพิ่นถือว่าเกมซาว เกมซาวนะครับ อ่าเพิ่นเล่นตู้ของน็อตเนาะเป็นตู้ของน็อตไปดูทั้งหมดแปดใบนะครับเป็นตู้ของน็อต ถือว่าระบบเสียงเพิ่นบ่ธรรมดานะครับเป็นน้องใหม่ในวงการบ้านหินลับศิลามงคล นะครับที่ ถือว่าเสียงไม่ธรรมดานะครับเป็นทีมงานผู้บ่าวเพิ่นเนาะ อ่าเล่นขี้ต้มครับบุญบั้งไฟมือนี้หินลับศิลามงคลเฮา นะครับเป็นระบบอนาล็อกถือว่า น้ำเสียงไม่ธรรมดาครับ อ่าเพิ่นเล่นเพิ่นเล่นระบบของโลเย็น เอ็น พี อี นะครับ เป็นลูกผสม นะครับ
ใช่แล้วครับ
ถือว่าน้ำเสียงน้องใหม่ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับไม่ธรรมดานะครับ อ่าเพิ่นใส่ตู้ของน็อตนะครับ เป็นเครื่องเสียง อ่าขึ้นน้องใหม่นะครับ ก็น้ำเสียงไม่ธรรมดาครับก็รอติดตามนะครับของน็อตน็อตซาวเนาะอ๋อของเกมของเกมขออภัยนะครับของเกมซาวเนาะบ้านหินลับศิลามงคลถ้าอยากติดต่องานก็เม้นใต้คลิปนะครับเพราะว่าหินลับศิลามงคลเราก็ อ่าติดต่อได้เนาะเอาเบอร์ฟองแห้ง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดหก
สี่แปดหก
หกหกสองเจ็ดครับ
หกหกสองเจ็ดเกมเศร้าบ้านหินลับศิลามงคลเนาะอ่าขอบคุณครับท่านที่มารับชมเดี๋ยวไปดูเครื่องเสียงชุดต่อไปนะครับ โชว์ของ เกมซาวนะครับเกมซาวบ้านหินลับศิลามงคลนะครับเครื่องเสียงน้องใหม่แต่ว่าน้ำเสียงเพิ่นกับว่าธรรมดานะครับถือว่าดังสุดยอด อีกชุดหนึ่งนะครับ น้ำเสียงคือว่าชัดแจ๋วดีนะครับ